ท่านผู้ชมครับร่องรอยสุดท้ายเท่าที่เราได้เห็นคุณแตงโมเนี่ยก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด จุดที่ไปขึ้นเรือแล้วจุดที่นั่งเรือสปีดโบ๊ทของคุณปอที่คุณปอเป็นคนขับเนี่ย ไปที่ร้านอาหารที่ปทุมธานี ห่างจากจุดที่เป็นจุดที่จอดเรือที่อู่เรือไว้เนี่ย ที่อยู่ที่นนทบุรีก็หลายกิโลเมตรนะครับ ตรงนี้นะฮะ 18:34 นาทีเมื่อวานนี้เรือสปีดโบ๊ทมากัน6คนนะครับรวมคุณแตงโมด้วย เรือมาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือของร้านอาหารตรงนี้นะครับ คุณแตงโมสวมชุดเดรส ผมยาวนะครับนั่งอยู่ฝั่งซ้ายของเรือ แล้วก็ลุกขึ้นยืนเพื่อขึ้นเรือนะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่ร้านอาหารบ้านตานิดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในพื้นที่หมู่2ตำบลกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ร้านนี้นะฮะ ที่คุณแตงโมมานั่งทานข้าวกับเพื่อนๆก่อนจะออกเรือไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พลัดตกน้ำแล้วก็หายไป คุณพึ่ง ผู้บริหารของร้านบ้านตานิดบอกว่าเมื่อวานนี้24 กุมภาพันธ์คุณแตงโมมากับเพื่อนๆรวม6คน ผู้หญิง3ผู้ชาย3ก็มาสปีดโบ๊ทสีขาวมาเรือลำเดียวกัน มาถึงร้านประมาณ6 โมงเศษ ตอนเย็นๆนะครับนั่งทานอาหารที่โต๊ะริมระเบียงเอา2โต๊ะมาต่อกัน ก็ทานอาหารกันตามปกติเหมือนกับลูกค้าทั่วไปนั่งคุยปกติธรรมดา แล้วก็เรียกพนักงานเสิร์ฟไปเช็คบิลตอน2 ทุ่มกว่าๆขณะที่กำลังรอการเช็คบิล ทางคุณพึ่งนะบอกว่ายังได้เดินไปเก็บถ้วยชามที่โต๊ะของคุณแตงโมที่กำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ ซึ่งตอนนั้นทุกคนอิ่มหมดแล้ว ตรงจุดนี้ฮะโต๊ะนี้นะครับตรงจุดนี้เลยนะครับ คุณแตงโมยังบอกว่าอาหารอร่อยมากก็เช็คบิลแล้วก็ออกไปนั่งเรือกับเพื่อนๆ ที่ร้านยังมีการถ่ายภาพกันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มีนี่ฮะ นี่นะครับซึ่งที่ร้านบอกว่าโอ้โหคุณแตงโมนี่เป็นกันเองมาก
ค่ะ
แล้วก็น่ารักมากนี่นะฮะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยเผื่อใครพบเห็นเบาะแส คุณแตงโมชุดสุดท้ายจะใส่ชุดนี้ ที่มากับเรือเมื่อวานนี้นะครับแต่ภาพที่อยู่บนเรือจะเอาเสื้อเนี่ยมาคลุมแล้วนะครับเอาฟังคุณพึ่งหน่อยนะฮะเจ้าของร้านอาหารนะครับ
ก็ทานเป็นปกติเพราะว่าเงียบๆอะค่ะไม่ได้มีเสียงดังหรืออะไรแต่เราจะให้ความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเราก็จะไม่มานั่งจ้องลูกค้าหรืออะไรเราก็จะอยู่ไกลๆเขาต้องการอะไรเราก็ถึงจะเดินเข้ามา
อืม ครับ ครับผม ฮะ เขาเคยมาทานที่นี่บ่อยไหมฮะหรือว่าในกลุ่มเขา
น้องแตงโมน้องแตงโม พี่เผอิญพี่ไม่ค่อยอยู่บ้านน้องแตงโมเพิ่งจะมาทานครั้งนี้ครั้งแรกเห็นเด็กๆบอกนะคะ
ครับผม
เห็นเด็กๆบอกว่าน้องแตงโมเพิ่งจะมาทานครั้งนี้ครั้งแรก
ฮะ ครับแต่งตัวของคุณแตงโมเป็นไงบ้างครับที่เรามองดูว่าสะดุดตายังไง
เมื่อวานเขาแต่งตัวสวยมากคือไม่รู้ว่าปกติเขาแต่งตัวสวยขนาดนี้หรือเปล่าแต่เมื่อวานเขาแต่งตัวสวยมากสวยแบบว่า
ครับ
สวยมากเก๋ไก๋สวยแบบสวยเลยนะคะแล้วก็
อืม
สีคุมโทน earth tone ทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังบอกน้องเลยว่าเด็กๆที่ร้านก็ยังบอกเลยว่าคุณแตงโมสวยจังเลย
อืมครับ
ซึ่งที่ร้านอาหารร้านนี้ก็บอกว่าขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละฮะก็ภาวนาขอให้น้องแตงโมเนี่ยให้คุณแตงโมเนี่ยปลอดภัยนะฮะ
นะคะ